สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกจะเป็น อ่า เหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นรุ่นสามนะครับ ออกปีศูนย์สี่นะพี่ บล็อกพอขีดนะครับ ครับจะมีขีดที่พอนะพี่ ดูครับ สวยพี่สวยเลยนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ เป็นเนื้อกระไหลทองดูนะครับ สวยพี่สวยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ พื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมวเต็มเลยพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็นบล็อกพอขีดครับ ดูนะครับพี่ จะมีขีดตรงตัวพอเลยเห็นไหมครับ คมชัดพี่คมชัดด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เอา เอาไปห้าร้อยพี่ อ๋อ เขาเรียกว่าบล็อกคางจุดนะพี่ คางจุดพอขีดนะครับ บล็อกนิยมพี่เห็นนะครับ มีจุดตรงคางนะพี่เห็นไหมครับ ระหว่างคางจะมีจุดเห็นไหมพี่ เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าบล็อก คางจุดพอขีดนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยนะครับ ดูขอบนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยพี่ บล็อกนิยมเลยนะครับพี่ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะพี่ เฮ้ย เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะครับ ด้านหลังมีจานนะพี่ ด้านหลังมีจานนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับ ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตนะครับ ดูครับ พศสองสี่แปดสองนะครับ พศสองสี่แปดสองนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยนะครับ ดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยนะครับ หลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระยี่ห้าศตวรรษนะครับ เป็นพระยี่ห้าศตวรรษนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ดูครับ จะมีจุดไข่ปลาอย่างนี้พี่ แล้วมีขีดที่กลีบบัวนะพี่ แล้วก็มีขีดที่บ่านะ เป็นบล็อกทองคำนะพี่ เป็นบล็อกทองคำนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินพี่ดูนะครับ จะมีเส้นรัศมีรัศมีนะพี่ เส้นรัศมีวิ่งเต็มเลยครับ ผมเอา อ่า อะไรเดี๋ยวเอาไป เจ็ดร้อยพี่เอาไปเจ็ดร้อยพอพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญไอ้รูปหล่อพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับเป็นพิมพ์คอแอลครับนิยมสุดของปีหนึ่งห้าพี่ดูครับ ดูครับดูหัวตาพี่นะพี่จะมีเหมือนขี้ตาติดแล้วตาเป็นสองชั้นนะพี่ดูคอแอลลึกๆเลยนะครับ ดูครับตะไบแขนนะพี่ตะไบแขนนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมพี่เป็นบล็อกประกบนะครับบล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะครับ องค์จะอ้วนล่ำไม่ผอมนะครับดูสระอิจะเหมือนลูกศรธนูนะครับ ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าพี่ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่กิ่งดังฟังชัดเลยครับ ผมเอาแปดร้อยพี่ผมเอาแปดร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะครับจะมีเส้นขนแมวที่บ่านะครับ ที่หูนะครับแล้วมีขนในหูนะครับ ที่ศีรษะก็มีนะครับเห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดดอเด็กขีดตรงนะครับ ดูครับดอเด็กขีดตรงนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูขอบนะครับ ดูนะครับ เหรียญมีบ่านะครับสองฝั่งเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับดูด้านหลังนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับหูห่วงปิ้นๆเลยนะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับผมเอา เจ็ดร้อยบาทพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยแชมป์เลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่เป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะพี่สวยๆเดิมๆครับมีขีดที่ข้อแขนด้วยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ออกปีศูนย์ห้านะพี่ออกปีศูนย์ห้านะครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญน้ำเต้านะครับหลวงพ่อทวดนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับเป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อทวดนะครับดูนะครับมีขีดตรงนี้ด้วยครับ ดูครับเอาห้าร้อยพี่ ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ชั้นรูดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ดูว่าเป็นพิมพ์ชั้นรูดนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่รายการนี้ผมเอา เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเจริญพรครับเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ จะมีเส้นขีดเหมือนทางรถไฟคำว่าวัดเห็นไหมพี่จะมีเส้นขีดสองขีดคู่นะครับเป็นทางรถไฟเลยนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยครับดูนะครับดูขอบนะครับ ดูนะครับ ผมเอา หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ดูนะครับเป็นเหรียญหูในตัวนะครับดูนะครับ สวยพี่ ดูนะครับสวยเดิมเลยครับ ผมเอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อ่าหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะพี่เป็นหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ขอบกระบอกนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับอันนี้ผมดูเป็นหลวงพ่อทับนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ไม่พ่อทับก็ปู่เอี่ยมนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้ไม่พ่อทับก็ปู่เอี่ยมนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นปกนะพี่เป็นปก หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นปกเล็กนะครับ เนื้อเปียกทองนะพี่ มีจานด้วยนะครับ เอาห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นปกเล็กนะครับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่ออิ่มนะพี่วัดหัวเขานะพี่สุพรรณบุรีนะครับ ดูนะครับ เป็นพระพุทธคู่แบบนี้เลยครับพี่สภาพใช้นะพี่สภาพใช้เอา สามร้อยบาทพอพี่เอาสามร้อยบาทนะครับ สภาพใช้ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า พระอาจารย์พรหมนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์พรหมวัดขนอนเหนือนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์พรหมวัดขนนเหนือรุ่นสองนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองครับเนื้อกระไหลทองนะครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับหลังหนุมานปีสองหนึ่งครับหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยนะครับ มีขีดตรงนี้พี่คำว่าสีนะครับแล้วมีขีดตรงนี้ครับตรงหัวมุมนี่ครับ สวยนะครับสวยเลยนะครับ ดูครับมีเม็ดผดตรงนี้ครับพี่แล้วมีขีดนะครับ ดูนะครับ สวยพี่มีจานครับมีจานนะครับดูครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับดูครับมีตัวตัดอยู่นี้ครับเห็นไหมพี่ตาเปล่าเห็นเลยครับตัวตัดนะครับพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับอันนี้เป็นบล็อก อ่าหลังวงเดือนหน้าทอจุดนะครับปีศูนย์ห้านะครับดูนะครับ ดูนะครับด้านหน้าจะเป็นทอจุดนะครับ ดูครับจะมีเส้นขนแมวนะครับตามซอก แขนซอกจีวรนะครับดูนะครับ เอาไปหกร้อยพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวด อันนี้ปีศูนย์ห้าพี่ไอปีสองพันห้าร้อยพี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับดูนะครับ ดูครับจะมีขีดตรงกลีบบัวนะครับพี่ <coughs> ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับน้องหนูแตกนะครับเห็นไหมพี่มีเนื้อเกินอยู่นะครับ ดูครับเป็นเนื้อชุบทองแกะกรรมการนะครับผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ดูนะครับเก่าๆเลยครับ ดูนะครับเก่าๆเลยพี่อันนี้ผมดูน่าจะเป็นพิมพ์อะไรนะพิมพ์เส้นได้หรือเปล่าพี่ ดูนะครับเก่าๆเลยครับ ดูนะครับ อันนี้น่าจะแกะมาจากเลี่ยมทองนะพี่น่าจะแกะมาจากเลี่ยมทองเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าเสา ห้านะพี่เสาห้าวันไอ้วัดช่องแคนะพี่ วัดช่องแคนะครับ ดูนะครับสมเด็จนะพี่ด้านหน้าจะเป็นสมเด็จนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรครับ ดูนะครับเป็นกรมตำรวจนะพี่กรมตำรวจนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ต่อโค้ด ห้าแปดสองสองครับประวัติศาสตร์นะครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้ก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับอันนี้ออกปีสองสี่หกศูนย์นะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูนะครับ ดูนะครับ พี่ดูเส้นตรงนี้พี่คมชัดเลยเห็นไหมพี่ นะครับคมชัดเลยครับเหมือนเส้นตะข่ายอะพี่ ดูนะครับ ออกปีสองสี่หกศูนย์ครับเป็นเนื้อกระไหลทองครับเป็นเหรียญทรงเหรียญอาร์มนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเอาไปหกร้อยพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับมีจานด้วยนะครับมีจานด้วยนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ปีหนึ่งสองนะครับปีหนึ่งสองมีจานหน้าหลังนะครับมีจานหน้าหลังสวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆนะครับดูขอบนะครับ เอาเอาไปห้าร้อยพอพี่เอาไปห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระพุทธชินสีนะครับเป็นพระพุทธชินสีนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ ปีลึกๆนะครับปีสี่สองสี่สี่ศูนย์นะครับสองสี่สี่ศูนย์นะครับดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่ดูครับดูครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้พี่คมชัดเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูด้านหลังนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นแหวกม่านนะครับเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆนะครับดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นเนื้อดินนะพี่เนื้อดินนะครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้เขาเรียกอะไรนะ พระแม่โคศกหรือเปล่าพี่ดูนะครับเป็นอ่าหล่อโบราณนะพี่ ดูครับน่าจะเป็นพระแม่โคศกครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูนะครับ ดูครับผมเอา ห้าร้อยพี่เป็นหล่อโบราณน่าจะสมัยอยุธยานะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทองสุขนะพี่ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่วัดตโนดหลวงนะครับสองสี่เก้าแปดนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นส่งน้ำนะครับหลวงพ่อพรหมรุ่นส่งน้ำนะครับดูนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองดูครับงองูพี่แตกเห็นไหมพี่งองูแตกนะครับพี่ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ซอเสือมีขีดนะครับเลขห้าซ้อนพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ สวยๆเดิมๆพี่ด้านหลังนะครับ วัดช่องแคนะครับ ดูครับผมเอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดครับปีศูนย์ห้านะครับพิมพ์หลังเตารีดนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เป็นพิมพ์ เอ นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่รายการนี้ผมเอา เอาหกร้อยบาทพี่เป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าแล้วพี่ สวยๆเดิมๆพี่ปี ศูนย์ห้าพิมพ์ เอ ครับเอาหกร้อยบาทพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อทองมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับ ดูครับสวยพี่สวยหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูครับสวย องค์นี้ถือว่าสวยแชมป์เลยพี่ถือว่าสวยแชมป์ครับดูครับ เป็นหลวงพ่อทองมานะครับ ดูนะครับ สองห้าหนึ่งแปดครับปีสองห้าหนึ่งแปดครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะครับพศ สองสี่หกเก้านะพี่วัดหลักสี่นะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ หลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับดูนะสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมพี่ผมเอาห้าร้อยพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อโสธรนะครับปีสองพันห้าร้อยพี่ดูครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรดูครับหน้าตาคมชัดพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ ดูครับพระกิ่งปีสองพันห้าร้อยพี่กิ่งดังมากเลยพี่ ครับ เอา เอาไปห้าร้อยพี่เอาไปห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า อันนี้เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ขอบกระบอกนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆด้านหลังได้เขียนว่า ให้ไว้เป็นที่ระลึกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ นะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่พศสองสี่หกสองนะครับเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ผมเอาห้าร้อยบาทนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า พระรูปหล่อนะพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อสุขนะพี่วัดโพไซทองนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกเลยนะครับ ดูนะครับก้นอุดข้างนะพี่ก้นอุดข้างนะพี่เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า หลวงพ่ออีนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับดูครับต่อเต่ามีขีดเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับขอบกระบอกนะครับ สวยๆนะครับพศสองสี่ เจ็ดสามนะครับสองสี่เจ็ดสามดูนะครับ นะครับเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยครับดูครับมีขีดของทอทหารด้วยนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นจอบนะครับเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะพี่วัดกำแพงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สองสี่เจ็ดแปดนะครับดูนะครับ ดูครับดูรอยเชื่อมปิงนะพี่สวยๆพี่เนื้อเก่าๆพุนๆเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อฟักนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฟักพศ สองสี่หกหนึ่งนะครับสองสี่หกหนึ่งนะครับดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเลยนะครับ เขียนว่าไว้เอ้ยให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระอุปคุตนะพี่เป็นพระอุปคุตนี่จะเป็นกุอยุธยานะพี่ สวยๆเดิมๆพี่เป็นกุอยุธยานะครับดูครับเก่ากึก ดูนะครับ ดูครับ ดูนะครับเก่ากึกพี่เก่ากึกเลยครับดูครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ <coughs> ดูนะครับ สวยเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับเป็นพระปิดตา แร่บางไผ่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อน้อยนะครับเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะครับ ดูครับสวยมากเลยพี่สวยมากเลยครับ เป็นหล่อประกบสองชั้นนะครับผมเอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็น เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อน้อย พิมพ์คอน้ำเต้านะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับปีสองสี่แปดสองนะครับ ดูครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองสวยๆเดิมๆพี่ดูครับมีจานที่ชีวรด้วยครับพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ สวยเดิมพี่หูกลางๆเลยพี่ดูครับหูกลางๆนะครับดูครับมีเส้นหลังคอนะพี่ดูครับเป็นเนื้อปากก้านะพี่เอาห้าร้อยบาทพี่ที่ก้นมีจานนะพี่ที่ก้นก็มีจานนะพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ดูครับ เขียนว่าผูกราชสีมานะครับ ปีศูนย์หกนะครับดูครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมารายการสุดท้ายครับเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญลงยาธงชาตินะพี่ลงยาธงชาติหลวงพ่อเดิมนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากด้านหลังมีจานนะครับ ดูครับด้านหลังมีจานนะครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับอ่าหมดนะครับพี่พี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ